Choices Choice นะครับ Your Life Your Choice นะครับก็รู้สึกดีใจมากเลยครับผมยังไม่เคยมางานที่เป็นแนวนี้เลยใช่แล้วก็รู้สึกว่าได้รับความรู้ที่ถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนมากขึ้นเลยครับเกี่ยวกับการคุมกำเนิดครับผม
จริงๆหลายคนมันเข้าใจผิดกันเยอะเรื่องคุมกำเนิด
ใช่ใช่ครับก็วันนี้เหมือนได้มาเติมความรู้เนาะแล้วก็ยังเห็นบอกว่ามีช่องทางออนไลน์ด้วยใช่ไหมครับวันนี้คนที่อยู่ทางบ้านก็สามารถรับความรู้ได้เหมือนกัน
อะไร อะไรที่8 นาทีอะไรนะครับที่คุณบอก8 นาทีอะไรใช่ไหม
อ๋อแล้วก็คุณหมอบอกว่ามีช่องทางของคุณหมอนะครับก็คือการแพทย์8นาทีครับผมรู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งก็สามารถไปหาความรู้ได้ใช่ครับผมแล้วก็ใช้เวลาแค่8นาทีเองก็ได้รับความรู้ในเรื่องของนั้นๆแล้วครับ
ส่วนเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราวิตกกังวลอะไรในเรื่องนี้บ้างไหมครับแล้ววันนี้ได้ข้อ แบบว่า ไข
เนาะ
ไขกับแก้ปัญหาในของเราบ้างหรือเปล่า
เอาเป็นว่าวันนี้เหมือนได้มาเติมคลังความรู้แล้วกันใช่ครับได้รับความรู้ที่ครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องครับผม
อ่ะงั้นช่วยรณรงค์หน่อยค่ะสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปเดินด้วยเออไปไงบ้าง
เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันใช่ไหมก็ครับผมก็
ใช่
ในเรื่องนี้นะครับก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ ไม่ไกลตัวไม่ไกลตัวทุกคนเลยนะครับว่าทุกคนสามารถหาความรู้แล้วก็สร้างความเข้าใจที่ดีครับผมแบบจะได้ มีบุตรอย่างมีคุณภาพใช่อยู่ในวัยที่เหมาะที่ควรครับผม
พูดถึงซีรีส์หน่อยค่ะตอนนี้มีกี่เรื่องยังไงคะ
ครับผมตอนนี้ก็ซีรีส์นะครับตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่เรื่องนึงครับผมชื่อเรื่องว่า Wednesday Club ครับผมคนกลางล้างไรอาจจะฉายทาง GMMTV ครับผมเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะได้ดูกันแล้วครับ
อืมแปลว่าถ่ายไปเยอะแล้วเหรอคะสำหรับเรื่องนี้
ใช่ครับตอนนี้ครึ่งทางแล้วครับแล้วก็จะมีโปรเจกต์ของทาง GMMTV ครับผมปีหน้า2024ก็ฝากติดตามด้วยครับ
เรื่องที่แทนจุงใช่ไหม ที่เป็นแบบ
อะไรนะครับ Wednesday Club ครับใช่ครับใช่
เป็นไงบ้างคะกับบทบาทเรื่องนี้
แบบว่า บทบาทก็จะมีการปรับให้ตัวละครเนี่ยเข้ากับ คนนั้นๆมากขึ้นใช่ของผมหรือว่ามี เรื่องนี้เนี่ยมีการปรับหลายๆคนเลยใช่ครับก็ให้เข้ากับ character แล้วก็ให้แสดงบทบาทออกมาได้เหมาะสมที่สุดครับผม
แปลว่าตอนนี้บทก็คือเหมือนแบบว่าเข้ากับตัวเราเหมือนแบบเปลี่ยนใหม่
ใช่ มีความเข้ากับตัวเรามากขึ้นครับใช่
จริงๆมันยากขนาดไหนคะกับบทนี้
อ๋อบทนี้ก็อย่างของผมใช่ไหมครับอาจจะรับบทพีมครับผมก็เป็นนักร้องดนตรีแบบว่า แบบว่าร้องดนตรีกลางคืนใช่ก็จะแบบว่าต้องแพรวๆหน่อย
เออ
ก็ต้องอันนี้มีเขาเรียกว่าอะไรครับก็ต้องฝึกซ้อมหน่อย
เออ
ใช่ครับก็เป็นบทบาทที่ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันครับ
มีดูตัวอย่างจากไหนหรือว่าอะไรยังไงไหมคะความแพรวๆอะไรกัน
ให้เพื่อนสอนไหมมีโค้ชมีใครไปสอนไหม
อ๋อแพรวพราวก็มีถามถามเพื่อนๆมาครับแล้วก็ส่วนใหญ่ผมก็ชอบดูแบบว่านักร้องที่เขา perform อยู่แล้วใช่ก็ช่วยได้ครับ
อย่างเพื่อนเราเก่งดนตรีหลายคนเลยมีถามใครเป็นพิเศษไหม
ใช่เพื่อนเราเหรอครับเอาใกล้ๆตัวได้เจมีไนน์อย่างนี้อะไรครับก็เก่งแล้วครับใช่
เออ
ก็เจมีไนน์เป็นไงบ้างคะสอนเป็นไงบ้าง
โอ้โหทุกคนเรียกเขาว่าอัจฉริยะนะใช่ทำได้ทุกอย่างเลยทั้งเรียนทั้งกีฬาทั้งดนตรีครับผมสุดยอดจริง
เออ กับงานนี้เราคาดหวังยังไงบ้างกับผลงานชิ้นต่อไปอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้แบบมันก็เปรี้ยงปร้างมาแล้วอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อแฟนผมเป็นประธานนักเรียนครับ
อ่า
ก็ ตอนนี้เรียกว่าทำให้เต็มที่ก่อนดีกว่าใช่ผลจะเป็นยังไงก็อยู่ที่คนดูตอบรับแล้วกันครับแต่ว่าในส่วนของนักแสดงแล้วก็ทางทีมเบื้องหลังทุกคนคือเต็มที่มากๆแน่นอนครับ
เห็นว่ามีประกบคู่กับรุ่นพี่โฟด้วย
โฟ
ใช่ใช่มีพี่โฟด้วยก็เดี๋ยวรอดูด้วยกันว่าเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนครับ
จริงๆเป็นไงบ้างคะกับพี่โฟ
อุ้ยพี่โฟน่ารักมากเลยใช่เพิ่งเคยทำงานด้วยใช่ครับก็คือแบบว่าเราไม่คิดเหมือนกันนะแบบดูพี่เขาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
ร่วมงานกัน
เออ
ปหนึ่งปสองอ่ะแล้วแบบวันหนึ่งจะได้มาร่วมงานกับพี่เขาคือแบบดีใจแม่ดีใจมากเลยแม่นี่คือแบบโอ้ยแม่นี่ยิ้มเลยใช่ครับ
เออ คือแบบกลับไปบอกแม่เลยว่าจะได้ร่วมงาน
ใช่แม่แบบอุ้ยแบบได้เล่นกับพี่โฟเหรอผมก็เอ้ยใช่ครับแม่ก็แบบดีใจครับดีใจ
เออ พอมาได้ทำงานด้วยกันแล้วเป็นแบบพี่โฟเป็นภาพแบบที่เราคิดไว้ไหม
เป็นภาพแบบที่เราคิดไว้ไหมเหรอครับก็เอาจริงๆคือผมมาแบบว่ายัง ไม่ได้แบบว่ารู้จักพี่โฟเป็นงานส่วนตัวก่อนแต่พอมาเจอก็แบบอุ๊ยน่ารักมากเลยใช่ก็แบบชิลๆแล้วก็รู้สึกว่าพี่เขามีความแบบว่าเป็นมืออาชีพมากเลยก็แบบช่วยเราได้หลายๆเรื่องเลยครับ
เห็นหลังจากนี้ก็จะมีไปแฟนมีตที่ไทเปด้วยถูกไหม ประกาศแล้ววันนี้ครับ
อ้าวประกาศแล้วใช่แล้วครับผมเพิ่งรู้เมื่อกี้เลย
ประกาศแล้วประกาศแล้วครับ
ครับผมก็
เพิ่งรู้จริง
ดีใจครับดีใจก็เดี๋ยวทำให้เต็มที่ครับผม
อืม
แล้วก็มีของแฟนผมเป็นประธานนักเรียนด้วยของ My School President ครับก็ยังมีอีกหลายๆประเทศให้ติดตามกันครับ
จริงๆเตรียมตัวยังไงบ้างพอแบบต้องไปเดินสายหลายๆประเทศอย่างเงี้ยแฟนมีต
อ๋อเตรียมตัวยังไงบ้างก็ซ้อมแล้วครับซ้อมให้หนักแล้วก็แบ่งเวลาให้ดีครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีทั้งเรียนมีทั้งถ่ายละครด้วยแล้วก็มีออกอีเวนต์ด้วยใช่ครับก็ตอนนี้ก็พยายาม balance แล้วก็จัดการทุกอย่างให้ดีครับ
อย่างไทเปฝึกภาษายังไงบ้างคะ
โอ้ไทเปเดี๋ยวต้องกลับไปติวแล้วครับว่าแต่ว่าเคยไปมาแล้วรอบนึงใช่แต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้ไปสองคนก็ต้องทำการบ้านให้หนักยิ่งขึ้นครับ
ก็คือเตรียมโชว์ไปจัดเต็ม
ใช่ครับจัดเต็มแน่นอนรอดูได้เลยครับ
อ่ะมันมีผลกระทบกับเรื่องเรียนบ้างไหมคะกับการทำงานบ้างไหมคะ
แล้วเราแบ่งเวลายังไง
ถ้าจะบอกว่าไม่กระทบเลยเนี่ยก็จะไม่ได้นะคือเอาจริงๆว่ารู้สึกว่าต้อง balance แล้วก็จัดการให้ดีครับผมก็ รู้สึกว่าคือผมว่าคนเราอะสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้แต่แค่ว่าต้องจัดการแล้วก็บริหารให้มันดีครับ
ได้โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ